สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 เมษายน 2568 นะครับ มาดูสถานการณ์ของ set หยุดช่วงเช้านะครับพักผ่อนนะครับ ก่อนที่จะเปิดตอนบ่ายโมงนะครับ ราคาบวกอยู่ 3.88 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,145.16 จุดนะครับ ราคา set สีเขียวนะครับ ส่วนตลาด MAI ก็เขียวอือเลยนะครับ บวกมา 6.95 จุดนะครับ อยู่ที่ 250.56 จุดนะครับ ถ้าเกิดเราจะไปดูนะครับว่า set เป็นแนวโน้มสีเขียวเช่นนี้ในตลาดอื่นๆเขาสีแดงกันหมดเนี่ย นั่นหมายความว่า set กลับมาได้หรือยัง หรือ จะ turnaround หรือยังนะครับ ถ้าเราดูจากแนวโน้มนะครับ ก็จะเห็นว่าราคานั้น rebound กลับขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ มีการเปิด gap นะครับ แล้วก็ sideway ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้ววันนี้เป็นวันแรกที่ มี parabolic SAR นะครับ จุดไข่ปลานี่นะครับ parabolic SAR เป็นวันแรกที่ย้ายจากอยู่ด้านบนนะครับ มาอยู่ด้านล่างของราคานะครับ นั่นหมายความว่าเป็นราคาขาขึ้น แล้วก็จะ sideway ขึ้นไปชน กรอบ อาจจะไปชนกรอบ linear regression สีเขียวด้านบนนะครับ อย่าลืมนะครับเราต้องรักษาหลักการนะครับ หลักการของเราก็คือราคากับเวลานะครับ เมื่อราคากับเวลาเกิดขึ้น มันจะอยู่ในกรอบ linear regression สีเขียวด้านบน และอยู่ต่ำสุดในกรอบ linear regression สีแดงนะครับ มันจะขึ้นลงแบบนี้ เป็นอัตโนมัติ ไปทางขวามือโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากตรงนี้ท่านก็เห็นว่าราคาลงต่ำสุดก็วิ่งขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ลงต่ำสุด แล้วหลุดกรอบก็จะพุ่งกลับขึ้นไป เป็นจังหวะขาขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราคาดการณ์ได้ต่อไปว่าราคาจะ sideway ไปที่สีเขียวด้านบนสุดนะครับ ฉะนั้น แนวโน้มถัดไปราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไป แม้ว่า MACD ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ แต่ RSI นั้นอยู่ที่ เส้น 45 นะครับ sideway ขึ้นไป OBV ก็ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ อันนี้คือ set นะครับ ยังอยู่ในกระบวนการออกด้านข้างนะครับ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ อันนี้คือเรื่องของ set นะครับ ทีนี้เราจะไปเก็งกำไรจาก Most Active Volume นะครับ 5 ตัวแรกนะครับที่มี volume เข้ามามากสุด ย่อมเป็นที่นิยมของตลาดนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือ NWR นะครับ ตัวนี้ราคาต่ำสุด แต่ว่า เมื่อเขามี volume เข้ามาแสดงว่าเขาจะต้องมีแนวทางการเก็งกำไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามี volume เข้าไป 104.17 จุด71 billion นะครับ ก็คือมี volume มากที่สุด แต่ถ้าท่านสังเกตจะเห็นว่า volume มีระดับหลักร้อย 2 ตัว นอกนั้นก็เป็น หลัก10นะครับ หลัก10นี่คือ million นะครับ มันมี volume เข้ามาน้อยเพราะฉะนั้นในวันช่วงนี้ช่วงบ่ายของวันนี้ราคา ของ set อาจจะต้องติดลบนะครับราคาของ set อาจจะต้องติดลบนะครับ เพราะนั้นเราก็ จับตาดูกันต่อไปแล้วก็ค่อยๆเก็งกำไรกันต่อไปนะครับ ตอนนี้มาดูที่ NWR นะครับ3เดือนนะครับ3เดือนที่ผ่านมาของ NWR นั้นก็ ลบไป 82% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาลบไป76แล้วก็1อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป62นะครับ ก็คือเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ก็ลงมาเหลือ 0.03 สตางค์นะครับจากตอนนี้ราคาลงไป 0.07 สตางค์นะครับ ส่วน PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มีแต่ว่ามี EPS ติดลบอยู่ 0.77 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ จังหวะขาลงอย่างชัดเจนนะครับ ฉะนั้นแน่นอนว่ามีราคาแล้วก็มี volume เข้านะครับ ก็ดูจากแนวโน้มนะครับยังคงเป็นจังหวะขาลงนะครับ แม้ว่ามี volume เข้ามี volume ซื้อแท่งเขียวเขียวนะครับที่ 104.72 ตัวนี้มันจะเป็นการช้อนซื้อนะครับ เป็นการช้อนซื้อแต่ว่า แนวโน้มราคายังลงต่อนะครับราคาอาจจะอยู่ที่ 0.03 ไปสักวัน 2 วันนะครับ หรืออาจเป็นอาทิตย์เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นแนวโน้มขาลงเพราะฉะนั้น หุ้นขนาดเล็กและเราไม่มั่นใจก็อย่าไปเล่นนะครับ จับตาดูอย่างเดียวนะครับเราจะได้รู้ว่าทำไมมันถึงลงทำไมถึงอย่างงุ่นอย่างนี้นะครับเราต้องจับตาดูอย่างเดียวนะครับ มาที่ตัวที่2ที่เราจะเข้าเก็งกำไรได้ก็คือ VGI VGI วันนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับราคามาอยู่ที่2บาท14 สตางค์นะครับ โดย3เดือนที่ผ่านมานะครับ ลบไป 32% 1เดือนที่ผ่านมาลบไป 30% แต่ว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมา บวกกลับขึ้นมา 0.94% นะครับ PE อยู่ที่ 85.67 เท่านะครับ yield ไม่มี DPS ไม่มี แต่ว่ามี EPS บวกอยู่ 0.04 สตางค์ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีไปดูจังหวะของ VGI นะครับ VGI ก็ราคาค่อยๆ rebound ขึ้นมานะครับ แล้วก็เครื่องมือก็บอกว่ากำลังจะค่อยๆ rebound ขึ้นมาหลังจากที่มี volume เข้านะครับ มี volume แท่งเทียนเขียวเข้านะครับ มี volume เข้าอยู่ที่ 102.81 million นะครับ แล้วก็MACD ก็กำลังโค้งกลับขึ้นไปนะครับแต่ว่ายังห่างจากเส้น zero RSI sideway ออกด้านขวานะครับแล้ว OV ก็ sideway ไปด้านขวา จังหวะนี้ก็คือรอดูจังหวะแนวโน้มขาขึ้นเพราะว่าหลังจากที่วัฏจักรราคาก็คือตกลงมาหลุดกรอบ linear regression ก็จะกลับเข้าไปอยู่ในกรอบแล้วก็จะค่อยๆขึ้นไปทดสอบเส้น2ร้อยวันนะ ดังนั้นตอนนี้ราคาต่ำกว่าเส้น200วัน ราคาก็จะใกล้ขึ้นไปที่เส้น200วันที่ราคา 2.65 บาทนั่นเองนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 2.14 นะครับ เพราะนั้นถ้าท่านเก็งกำไรก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาว่า จะช้อนดีหรือไม่ก็พิจารณานะครับ นี่เราก็เล่าให้ท่านฟังนะครับสำหรับ VGI นะครับ โดยปกติถ้ามันลงมาต่ำเสร็จมันจะดีดกลับขึ้นไปที่กรอบ linear regression สูงสุด ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ มาที่ตัวที่ 3 TTB นะครับ TTB วันนี้นะครับราคาลดลงไป 0.02 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 1.94 บาทนะครับ แต่ว่า 3 เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป 4%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 0.52% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 3.74%นะครับ PE อยู่ที่ 9.05 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 6.64%นะครับ มี EPS ที่ 0.22 สตางค์และมีการปันผลที่ 0.07 สตางค์นะครับ ฉะนั้นดูจังหวะของ TTB ก็ เป็นไปได้ว่าราคาต้องเป็นขาขึ้น เพราะว่าตอนนี้ ดูเหมือนว่าจะย่อลงมานะครับ จังหวะแนวโน้มคือขึ้นสูงสุดลงมาต่ำสุดต่ำสุดแล้วก็ดีดกลับขึ้นไป ตรงนี้ก็มีการย่อราคาลงมา เพื่อรับเป็นแนวรับคือเข้าซื้อนะครับ แล้วราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุด เรายังคงยึดหลักการนะครับวัฏจักรของราคาก็คือสูงสุดลงต่ำสุดต่ำสุดต้องขึ้นไปสูงสุด ชนกรอบ linear regression สีเขียวด้านบนนะครับ โอกาสตอนนี้ก็คือราคาแนวรับอยู่ที่ 1.94 นะครับ ส่วนแนวต้านหรือเป้าของเราก็อยู่ที่ 2.09 หรือ 2.10 นะครับ จะขึ้นไป ส่วน ตัว SL หรือตัว stop loss นะครับ stop loss ก็อยู่ที่ประมาณสัก เส้นกรอบ Bollinger Band ด้านล่างนะครับ อยู่ที่ประมาณสักราคา 1.89 นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับราคายังคง sideway ไปทางด้านข้างสลับ MACD นะครับ RSI ก็ sideway ด้านข้างถึง sideway down OBV ก็ sideway ทางด้านข้างถึง sideway down เพราะนั้น ตัวนี้อาจจะย่อชั่วคราวก่อนที่จะพุ่งขึ้นต่อ เพราะนั้นในโอกาสนี้ ทางแอดมินก็ เข้าใจว่าท่านจะต้องกัดฟันทนถือต่อไปนะครับ อย่าเพิ่ง stop loss หรือ cut loss นะครับ ราคาจะ sideway กลับขึ้นไป เราก็เล่าตามจากหลักการของเราที่เล่าให้ท่านฟังเมื่อสักครู่นะครับ หลักการของเรา ถ้าราคาเทียบกับเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดสีเขียว แล้ว linear regression ต่ำสุดสีแดงนะครับ มาที่ตัวที่4นะครับ ตัวนี้ WHA นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ลงมาต่ำกว่าราคาตอนนี้นะครับ ราคา Book Value น่าจะอยู่ที่ 4.8 นะครับ 4.80 หรือราคาสูงสุดที่คาดว่าจะเป็นไปได้ก็คือ WHA จะอยู่ที่ 4.80 แต่ตอนนี้ WHA อ่อนลงมาราคาอยู่ที่ 2.86 นะครับ แล้วก็บวกขึ้นไป 0.02 สตางค์ ถ้าเกิดท่านเห็นแบบนี้ แล้วก็ดูราคาที่ควรจะเป็น ก็ถือว่าตอนนี้ WHA นั้นถูกที่สุดนะครับ ถูกมากๆเลยนะครับ ก็เหมาะสมที่จะเข้าช้อนซื้อเอาไว้นะครับ เพราะนั้น 3 เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป 41% 1 เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป 20% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 16.26% นะครับ ถือว่ากลับขึ้นมาเยอะทีเดียว PE อยู่ที่ 9.74 เท่านะครับ แล้วก็ yield ที่ 6.71% มี EPS ที่ 0.29 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.12 สตางค์ นี่คือ WHA นะครับ ก็อยากได้กำไรก็เข้าช้อนซื้อในจังหวะนี้เอาไว้ เพราะว่าอะไรครับ ราคาค่อยๆไหลขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเลือกข้างขึ้นไปยืนอยู่ตรงกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เพราะฉะนั้นราคาจะค่อย sideway ขึ้นไป แล้วก็จะไปชนราคาด้านบนของกรอบ Linear Regression นะครับ ราคาก็จะไปใกล้ๆ 3.50 นะครับ ตอนนี้แนวรับก็อยู่ที่ 2.8 แนวต้านสำคัญก็อยู่ที่ 3.50 ส่วนถ้าเกิดจะ stop loss ก็เส้นกรอบ linear regression ด้านล่างสีแดงนะครับ ประมาณราคา 2 บาท ไม่ใช่ 2 บาท2 บาทนะครับ2บาท40 สตางค์นะครับ2บาท40 สตางค์นะครับ ตอนนี้มี volume ออกส่วนใหญ่นะครับ เป็น volume สีแดงอยู่ที่มี volume ทั้งหมด 73.10 million นะครับ ส่วน MACD ก็ sideway ถึง sideway up ยืนเหนือเส้น Signal แต่ว่าต่ำกว่าเส้น zero นะครับ ยังไม่ถึงเส้น zero ก็ถือว่ายังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ส่วน RSI sideway ด้านข้างอยู่ที่ 38 นะครับ ส่วน OBV ก็ sideway ไปทางด้านข้าง เพราะนั้นตัวนี้ดูแล้วเราก็เข้าใจว่าควรจะเก็งกำไรต่อไปนะครับ ราคาจะค่อยๆถีบตัวเองไปที่ราคาประจำคือ 4.8 สตางค์นะครับ หรือ 4 บาท 80 สตางค์นะครับ ก็เข้าใจว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับนั้นถ้าเกิดอยากได้กำไรก็ช้อนนะตอนนี้ อยู่ที่ท่านนักทุนพิจารณาเองนะครับ ถัดมาตัวที่ 5 ของวันนี้ก็คือซูเปอร์นะครับซูเปอร์วันนี้บวกขึ้นไป 0.01 สตางค์อยู่ที่ 0.14 บาทนะครับหรือ 0.14 สตางค์ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 33% 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 17% 1ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 7%นะครับ PE อยู่ที่ 2.61 เท่านะครับ มี PE น้อยมากเลยนะครับ มียิวไม่มี มีการปันผลก็ไม่มี ส่วนกำไรสุทธิอยู่ที่หุ้นละ 0.05 สตางค์หรือ EPS นะครับ ไปดูจังหวะของซูเปอร์นะครับว่าจะกลับขึ้นไปได้หรือเปล่า ดูจากแนวโน้มก็เห็นว่ากำลังจะดีดกลับขึ้นไปเพราะว่า volume เข้านะครับ volume เข้าที่ 56.79 million นะครับ MACD ก็กำลังจะชี้ขึ้นกลับขึ้นไปที่เส้น zero แต่ตอนนี้ต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ ส่วน RSI ก็ sideway ขึ้นไปอยู่ที่ 38 นะครับ ส่วน OBV ก็ยังคง sideway ขึ้นไป ยืนยันได้ว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องอดทนหน่อยนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น และก็จะพุ่งขึ้นไปอยู่ตรงกลาง ของเส้น Bollinger Band แล้วก็อยู่ด้านบนของเส้น Linear Regression นะครับ เพราะนั้น ถ้าเกิดท่านอยากจะได้กำไรคืนของตัวซูเปอร์ก็ถือว่าช่วงจังหวะระยะเวลานี้เข้าช้อนซื้อจะดีที่สุดนะครับ ราคาจะวิ่งขึ้นไปที่ 0.15 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสามารถวิ่งขึ้นไปชนเส้น200วันได้ก็จะไปได้ที่ราคา 0.24 นะครับ เพราะนั้นถือว่าตอนนี้ราคาซูเปอร์กำลังกลับขึ้นมานะครับ ก็อาจจะเดินทางอีกประมาณสัก 3 อาทิตย์นะครับ 4 อาทิตย์นะครับ ราคาซูเปอร์ถึงจะ รู้ว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นอย่างไร ก็ต้องจับตาดูต่อไปนะครับ ถ้าซูเปอร์เข้ามาเมื่อไหร่ก็จะต้องมีข่าว commissioning ว่าจะ commissioning ดาวที่เวียดนาม เท่านั้นเท่านี้กิโลวัตต์500 กว่ากิโลวัตต์อย่างงู้นอย่างนี้มีข่าวมานะครับ แล้วก็แต่ว่ายังไม่เห็นมีข่าวใช้หนี้ใช้สินอะไรเลยนะครับ คือมันต้องมีการใช้หนี้ใช้สินแล้วก็เพื่อเพิ่ม ราคาของหุ้นตัวเองก็จะต้องมีการประกาศซื้อหุ้นคืน ถ้าเกิดว่ามีกำไรอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับตัวซูเปอร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็มาตอนนี้มี PE ที่ 2 เท่ากว่านั่นเอง ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ถ้าเกิดลงทุน ซูเปอร์นะครับ ก็น่าสนใจอีกตัวหนึ่งต้องจับตาดูนะครับ นี่ก็คือหุ้น 5 ตัวที่เรานำมาให้ดูว่า มี Most Active Volume เข้าไปมันมีความหมายยังไงนะครับ แล้วเราจะเก็งกำไรอย่างไรนะครับ แล้วเราก็ต้องดูวัฏจักรของราคานะครับ ถ้าเราดูวัฏจักรราคาออก เราดูวิธีทางของการขึ้นขึ้นวิ่งลงของราคา รู้ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือจะเป็นขาลง ท่านก็สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวท่านเองทำกำไรได้ด้วยท่านเอง อันนี้คือตัวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ฉะนั้นท่านก็ลองนำไปหาหุ้นที่ท่านคิดว่าไปเปรียบเทียบดูว่าถ้าหุ้นของเราเป็นหุ้นตัวนี้ ราคาอยู่เท่านี้ เป็นแนวโน้มขาขึ้นขาลง เป็นวัฏจักรขาขึ้นหรือขาลง มันจะทำกำไรให้เรากับเราไปที่เท่าไหร่ มันจะสามารถชนทดสอบเส้น200วันได้หรือทะลุผ่านเส้น200วันได้หรือเปล่า จะเป็นกำไรเท่าไหร่ก็อยู่ที่นักทุนลองพิจารณาดูให้เยอะๆ ให้มีความรอบคอบนะครับ จะได้กำไรสูงสุด เพื่อท่านนักทุนเองด้วยความเคารพนะครับ ยังไงเซ็กฝากกรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพ สวัสดีและพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ